สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ 10 เดือนกันยายน 2567 นะครับ ก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับผมฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะ สำหรับนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ของเราวันจันทร์นะครับมาแค่รอบเช้านะครับพี่ๆเนาะรอบบ่ายนั้นหลุดนะครับ เช้าให้ 5 กับ 1 นะครับพี่ๆผลที่ออก3 3 2 1 5 ท่านใดที่เอาตัวเด่นเนาะไปจับประกบคู่หรือวิ่งลูดนะครับเข้าไปที่ 15 นะครับผมในรอบเช้าเนาะ ส่วนในรอบบ่ายให้ 1 กับ 3 ผลที่ออก 5 7 5 กับ 7 2 นะครับ อุตส่าห์ให้รูด1เนาะมาเป็น 1 ให้เราก็ไม่ได้นะครับเลข 7 นะครับ ก็หลุดไปนะครับในรอบบ่ายมาแค่รอบเช้านะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม หุ้นนิเคอิวันนี้รอบเช้าผมได้เลขพี่น้องนะครับก็ไม่ใช่พี่น้องเนาะเลข 0 กับ เลข 7 นะครับพี่ๆ เลข 0เดี๋ยวนะครับพี่ๆผมดูผิดนะครับพี่ๆผมเขียนไว้แล้วผมดูผิดนะครับแป๊บนะครับ0 กับ 6 นะครับพี่ๆขอโทษด้วยนะครับ 0 กับ 6 เนาะ ลูดไปที่เลข 6 นะครับ ลูดไปที่ 6 07 08 09 67 68 69 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 0 6 7 นะครับเนาะวันนี้หุ้นนิเคอิให้เลข หลักสูงอยู่นะครับพี่ๆเนาะในตัวประกบคู่ในตัวเจาะนะครับ 07 08 09 นะครับ ตัวเน้นนะครับพี่ๆ ตัวเน้นให้ไปที่ 67 68 07 นะครับ 07 67 68 นะครับผม ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายนี้ได้เลขพี่น้องก็คือ4กับ5นะครับ4กับ5รูดไปที่เลข5นะครับ40 43 48 50 53 58นะครับ3ตัวให้ไปที่4 5 3นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับผมสวัสดีครับ